สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้หนึ่งคัน ตัวนี้สไตล์หรู ViP แน่นอนนะครับ กับ Toyota Camry นะครับ คันนี้รถสวยสมบูรณ์ครับไม่เคยชน คันนี้แต่งเป็น Hybrid แท้ทั้งคันเลยนะครับ เดิมทีเป็นรถปี สองพันแปด น้ำมันล้วนนะครับ เป็น สองจุดสี่ วี ตัวท็อปสุด ออปชั่นครบนะครับ คันนี้สวยไม่เคยชนเลยครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สีสวยแม็กใหม่ยางเต็มนี่นะครับแต่งเป็น Hybrid นะครับ ชุดแต่งเบิกศูนย์แท้ทั้งหมดนะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ผ่อน ห้าพันสามร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปีนะครับ ปี สองพันแปด นะครับ ภายในสุดหรู ภายนอกสุดงาม เป็นแต่งเป็น Hybrid นะครับ คันนี้น้ำมันล้วนนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆ ใครที่ถูกใจเข้าใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ การันตีรถไม่เคยชนนะครับ แต่งตามความชอบนะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ถูกใจเข้าใจสนใจมาชมมาเช็คบริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ คันนี้ออปชั่นภายในสุดหรูเลยครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับ มี cruise control แอร์หลังม่านหลังไฟฟ้า แล้วก็มีม่านข้างนะครับ มีพัดลมเป่าเบาะทั้งซ้ายและขวานะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ มีพัดลมเป่าก้นนะครับ เย็นๆนะครับ ไม่ร้อนก้นไม่เปียกก้นนะครับ รถสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake Cruise Control พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีม่านข้าง มีม่านหลัง มีแอร์หลังนะครับ รถสวยทรงหรูแบบนี้นะครับ เป็น สองจุดสี่ วี นะครับ ปี สองพันแปด ถือว่าท็อปสุดแล้วครับ รถสวยสมบูรณ์ตกแต่งลายไม้ เบาะปรับไฟฟ้า ขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังพนักพิงก็ปรับไฟฟ้านะครับ คันนี้แต่งตามความชอบนะครับ การันตีไม่มีชนนะครับ ไมล์แท้ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ รถสวยสภาพเกรด A เป็นแต่ง Hybrid นะครับ ภายในงามภายนอกงามขับขี่ดีเยี่ยมนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับสำหรับสมาชิกที่ถูกใจและเข้าใจนะครับ รับรองว่าสุดคุ้มแน่นอน ผ่อนได้ครับ ห้าพันสามร้อย โดยประมาณท่านก็ขับ Camry นะครับ คันนี้ปุ่ม Push Start ด้วยครับ ลืมแจ้งนะครับ ลืมแจ้งขออภัย เรียกว่าครบเครื่องแน่นอนกับออปชั่นของ Camry นะครับ มาดูมาเช็คมาชมทดลองขับได้สบายใจแน่นอนนะครับ กับรถสวยๆหรูๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าขึ้นสูงลงต่ำพนักพิงก็ปรับไฟฟ้านะครับ เดินหน้าถอยหลังได้หมดครบหมดครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ครบออปชั่นจัดเต็มจัดล้นเลยครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลหาได้สบายใจครับ นี่ครับ อ้อ ตัวนี้จะมี Welcome Seat ด้วยนะครับ เซตพิกัดตำแหน่งที่นั่งคู่ซ้ายขวาด้านหน้าได้เลยนะครับ โอ้ สุดหรูผมลืมแจ้งอีกแล้วครับ มันเยอะจริงครับ ออปชั่นตัวนี้ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เรียกว่าครบเครื่องสไตล์ ViP ของแท้แน่นอนนะครับ รถการันตีไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยแก๊สน้ำมันล้วนนะครับ เป็นปี สองพันแปด ปรับโฉมด้านนอกเป็น ViP ส่วนของชุดแต่งนั้นก็จะเบิกศูนย์มาครบหมดเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าท่านชอบนะครับ จัดไปเลยครับ สวยหรู ออปชั่นเรียกว่าคุ้มสุดล้นไปเลยครับ